งานกันกินปลามันปลันใหญ่มันมาทม่ปลาไม่เนาะมัมุมโคตรใหญ่แม่งมุมก็มา tốt tốt. Hôm nay lần này trai nữa ăn Na โออฝนนี่มันตกเอ้ยนับฝนนักฝนอ๋อวันน้าคุมงานเลยนะมามามาทางล่างนะเออหมายนี่สุมีบบมูฟานะพี่น้องไหมนี่เชม่เจอนนี้ล้ะข้าดอกน <laughs> là vàng kheo một tên nữa. May con may luôn

เตะดังซานเหรอเยกนนู้มแบนี้คุแมั้นี่พรีมลเวลนี้อยู่ไปไปไปนี่เมย์องนี้เหรอ

เป็นหลักคนเนอะไปเลยต้เดี๋ยวยังจะบุยไปดีดีเฮ้ยสะ้บ่ไหอหอยตีนหมูป่านะ ตัวหญ่อยู่เนี่ยทำให้มาเลยพุ่นห้อยไหลไปทางพุดด่นนะไหลไปทางพุ่นมะทีมง,งานเ่ายายกันไปจังหน่อยเอาโฮไปทางพุ่นเลยพุ่นตกลินเด้มือวันนี้นะเช็คๆเลย,ยตัวเปียกมดเลยพี่น้อย บรรยากาศด้วฝนบระยมหยุดตกเลยที่นี่นะได้ออกลารายมืออะไรเด้อพี่น้องนฝนตกไงทำงานอะไรอะไรเไรได้ไหลไปทางฝนเด้อ,อคืนได้มาหลายคนนี่ประมาณห้าสิบคนนิด เราะว่าไปไล่คนวันนี้อาจจะมานเดิ่มพี่น้องนะปลาไม่หลายโตเลยอยู่มันก็จักจะได้อไปได้อนะังไ่ทึ้งงานเราไปยุพุน่นเลยพี่น้อง อาจจะไล่ไปทางพุ่นเลยว้าวเบื้องไหม นี่เื่อแม่มูปากินข้อพวดอ่ะพี่น้อยอือกินมดเลยมูปากินข้อพวดจนมดเลยพี่น้อยโผล่โผล่เอ๊เต่ะแลบอ่้ อัมันโนมยกลนมุปลาไหลกับลังคนใช้ไปรีมเส้านี้น่เยอมยเนม่ไอยที่จอกล่นมาหุนนิดแองก็คือยอมยอมยอมกับลังอกแลมุปลา้น่ยนะโอ้โหอาคน

ฟานฟานฟานวมามาอยู่บนยังีนอนอนไเงาเดินเซรินดไรเบาวม่เลวกัฟานไม่น้อยมัอยวกนักธุรกตมี้ัวกวานขวันขวเรียนกับลังคุณไปล

bay bay bay, anh ấy cứ uân mắc mắc túi nhá đấy nè. Ủng

mà <coughs> em phúc so em <coughs> <Mày thấy thái, coughs> <nó> <coughs> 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 Bye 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 bye!